จาก วิดีโอที่พอใจทำด้วย เอ ไอ นะคะ ตอนนี้กลายเป็น เรื่องจริงขึ้นมาละ หาทำขึ้นมาละ ทริปอยุธยาพาเพลินนะคะ พาเที่ยวดินแดนประวัติศาสตร์แล้วก็ทำวีล็อกนะคะ ปลุกพลังพี่ๆสูงวัยหัวใจยังเวิร์กนะคะ ลุกขึ้นมาสร้างความสนุกสนานแล้วก็ประกาศให้โลกรู้ถึงความเป็นไทยนะคะทริปวันนี้นะคะเราก็เที่ยวกันแบบอัดแน่นจัดเต็มนะคะ ตอนเช้าเราก็เริ่มจากเติมพลังนะคะเอ่อต้มเลือดหมู จากนั้นก็ไปที่วัดราชบูรณะก่อนนะคะ พี่ๆก็ถ่ายรูปกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ น้องถ่ายให้พี่ พี่ถ่ายให้น้อง น้องโพสพี่ถ่าย พี่ถ่ายน้องโพสน่ารักมากๆเลย เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านนะคะก็ไม่เคยพบหน้าตากันมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะรู้จักกันผ่านทางไลน์นะคะ ก็มาร่วมทริปเดียวกันนะคะ
ยังมีแรงสู้ ยังดูสดใส ยังมีรอยยิ้ม อยู่กับลูกหลานจับมือไปด้วยกัน โว้ยให้ออกมาเรียนรู้ทำตามความคิด สนุกกับชีวิต ให้มันสุดฤทธิ์สุขดังใจต้องการ
หลังจากที่จบวัดราชบูรณะแล้วนะคะ เราก็พากันเดินนะคะไปที่วัดมหาธาตุนะคะ หลังจากนั้นก็มาต่อกันที่วัดโลกยสุตารามนะคะ เป็นวัดที่มีพระนอนที่ยาวที่สุดนะคะ ดูเห็นไหมคะดูสภาพสูงวัยจะที่ไหนนะคะ ปีนป่ายรถตุ๊กๆนะคะ ขอถ่ายรูปเขาจนแบบว่า driver เนี่ยคือท้อเลยนะคะ <laughs> ปีนหน้าปีนหลังอันน่ะอันน่ะอันน่ะนั่นอันนั้นพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่เนี่ยชอบมากนะคะพ่อใหญ่ก็เป็นชาวสหรัฐอเมริกานะคะ มาร่วมทริปกับเราด้วยก็สนุกมากอ่ะหลังจากลงรถบัสเราก็ไปขึ้นรถรางกันต่อนะคะ อันนี้ก็หาทำมากๆเลยนะคะ อ่ะในคนขับพร้อมแล้วนะคะอ่ะไปเราก็ไปกันต่อค่ะ นั่งรถรางชมเกาะเมืองนะคะ จากเดิมนะคะเป็นภาพ เอ ไอ นะคะเนรมิตให้เกิดขึ้นเป็นภาพจริงขึ้นมา ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ๆก็นั่งรถกันไปก็ร้องเพลงกันไปสนุกสนานเฮฮา แล้วก็เริ่มหิวนะคะ เราก็แวะเข้าร้านอาหารร้านที่สอง ซึ่งเป็นมื้อกลางวันนะคะ signature ของร้านนี้ก็คือเป็นผักหวานนะคะ เป็นผัดไทยที่ใส่ผักหวานก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ใส่ผักหวานนะคะ จากนั้นเราก็ไปกันต่อนะคะ ที่ปราสาทนครหลวงนะคะ ที่นี่นะคะมีความตั้งใจที่จะไปบูชาพระพิฆเนศปรางชนะมารนะคะ ที่ท่านประทับอยู่บนหัวกะโหลกนะคะ ต้องขึ้นถึงสามชั้นเลยนะคะ นั่นแน่นั่นแน่ไม่ท้อนะคะ
ตามฝันที
คุณพี่เป๊กก็สั่นกระดิ่งนะคะ ขอความสำเร็จขอพรขอโชคขอลาภนะคะพี่จันก็ได้มาหลายเลขเลยทีเดียวนะคะ จากที่นี่นะคะก็ขอให้พบกับความโชคดีสุขสำเร็จกันทุกๆคนนะคะ ไปในรถก็แรงยังไม่ตกนะคะ ถึงว่าแดดจะแรงนะก็ร้องค่ะลงค่ะโอโกงโกเกะกันนะสังเกตไมค์ไหมคะ ไมค์ไม่เกี่ยงนะคะ เสียงร้องต้องมาก่อนนะคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะทริปนี้มีความสุขมากพอใจก็มีความสุขมากๆ ที่เห็นรอยยิ้มแล้วก็ เสียงหัวเราะของพี่ๆนะคะ เอาละค่ะมาถึงไฮไลท์นะคะ ก็คือการแต่งชุดไทยค่ะ
อันนี้ อันนี้ทีมอะไรนะคะเนี่ย นี่ Miss เอ็ม ที ยู หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห สวยมากนะคะพี่ตาหวานมากนั่นนะพ่อใหญ่หัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะคะพ่อใหญ่ชอบมากแม่เปิดตัวนะคะมิสแกรนนะคะ ประกาศให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีศรีวลีจัดให้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ละท่านก็จัดเต็มนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ เที่ยวสนุกย้อนวัยที่ ถึงจะเหนื่อยนะคะ แดดร้อนเดินเยอะขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็มีความสุขสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นทริปที่พอใจหาทำแต่ทำแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะ
เราไปกันต่อ
นี่นะคะที่สุดท้ายเป็นไฮไลท์ก็คือที่วัดชัยวัฒนาราม เราจะมาแต่งชุดไทยถ่ายรูปกันนะคะ เอาแม่หญิงเขาซุ่มซ้อมแอบกระซุบกระซิบกระซิบกระซาบจะทำอะไรกันคะ การประกาศให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีนะคะศรีวลีจัดให้น่ารักสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับการสร้างความประทับใจนะคะ นักท่องเที่ยวต่างมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เผยแพร่ความน่ารักแล้วก็ความสวยงามของคนไทยของชาวไทยวัฒนธรรมไทยอวดสายตาชาวโลกนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้หาทำนะคะ
เดี๋ยวนะคะ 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 เดี๋ยวนะคะ
นั่นแหละพ่อใหญ่ก็เป็น cameraman นะคะ จนพระอาทิตย์ตกก็ได้เวลากลับบ้านค่ะ ทุกคนก็ขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ นอกจากรอยยิ้มความสนุกสนานมิตรภาพนะคะ ก็ยังได้รูปอีกเป็นพันรูปเลยนะคะ ดูกันไปสองเดือนก็ยังไม่จบนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะสำหรับทริปนี้พอใจมีความสุขมากๆ พอใจหาทำอยากจะทำให้พี่ๆมีความสุขอีกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ